ไม่สูงค่ะในค่ะนี่มือในค่ะนะมาเห็นไหนเขาอ๋อเห็นไหนค่ะเห็นไหนค่ะไม่สูงค่ะเนาะไม่สูงค่ะ
เจ๊หลงเขารูปลามัน
เฮ้ยทุน้องทุน้องร้านมีช่วยก็ใส่ถึงเมียเว้ยกูก็ยังนี่
อะไรว่าไง
อ๋อปอกเขาค่ะพี่น้องเขาค่ะอันไปยามหานั่นก็เขามาตุ้ยค่ะเนาะอัมโปเจียงลีค่ะอ๋อย้อนเนียดมันปอกใครโอเคค่ะเนาะอ๋อโอเคนะครับในค่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะในค่ะนี่พี่น้องเขาค่ะก้นสายเขาได้ทั้งในนะในค่ะดิอ๋อ
นี่นี่นี่กวางเขา
ของเขาเขานะอ๋อนี่นี่อันนั่งไปนั่งก็นั่งค่ะเอออ่ะปอตั้งนานนะนี่กูใกล้เขาเขาคู่นังเขาเขานะพวกช่วยไปค่ะนี่อ๋อในค่ะในค่ะคนไล่ตั้งเลยอ่ะ
I love you กันวะ
ฮะ
I love you กันวะ
I love you นะอ๋อนี่เมืองติดใจกันเนอะมาในสาวอะไรคันนี้นะอ๋อไม่สูงค่าไม่สูงค่าฮิคลาฮิคลามันเปียบฮือคลาได้อย่างคานั่นตัวขาดอ
เออ
I love you นั่นเนาะอ่าเลเลไงขาได้ปอเลี้ยงปอเลี้ยงหลวงเขาเขาได้อ๋อ ลัดนี้แหละปอเลี้ยงหลวง
ฮะ
ลัดนี้แหละ
เออ
เอาไปก็เลยกาลัดนี้หังก็แล้วมาอย่างมือได้ปะนั้น
อ๋อ
มามัดเพื่อนมั้งล่ะ
อ๋อเขาก็อะไรถามเชื้อผ้า
อ๋อ
ในเรื่องเรื่องหมูโจ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมูจ้อ
เออปียาห้าพา
ฮัลโหลเฮเนกาเฮเนกาปอเลี้ยงหลวงเขาได้หลวงเป็นนายเจ้า
กินน้ำน้ำ
อ๋อ
ตกชูเจ้าก็พวกกินเนาะเอาเนาะขึ้นตกชูเจ้าเออ
อ๋ออ๋อเจกา
เออ
อยู่ที่นั่นน่ะเนาะ <coughs> 呀，不讲。
อืมมัดเพิ่มไปเออมือเดียว
<laughs> บูชินตันว่าเลยอ่ะตันว่าบูชินว่าให้บูก้องบอกเขามึงเขาเหมือนไหนก็ขาดแน่
ไหนก็ปอกกับมึงเขาได้อยู่
เออ เห็นไหนก็นั่นเนาะอ้าวเร็วๆเข้มได้ค่ะเฮ้ยเขากับเมืองไทยอ่ะปูนเหรอมึงปูนที่ไหนเออเฮ้ยปูนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออตัวนี้ไหนหรอเนี่ย นี่ก็ว่าไปก็เลยก็หมดเดี๋ยวคนตามไปเนี่ยว่านั่นว่านั่น จะไล่ตีก็ว่า เข้าบ้านในก็เองก็สังวันนั้นเตะก็ อ่าเลยนี่ครับกองเข้าเข้านะ ปอกเข้าครับปอกเข้าเข้านะ ฮะ อ๋อเมื่อในปอกเข้าบิสั่งเต้งนักคำดูเขาได้ครับว่าได้ เลยนำเต้เต้ค่ะเลยนำเต้เต้ค่ะ ไม่ค่ะนี่สภาวะเมืองเขาค่ะนะ อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะนี่เมาหลายๆค่ะนะ
มาใส่เข้า
ฮัลโหล
เอาหน้าให้นั่นเนาะ
ฮัลโหล
เฮ็ดไหนเปียเอานั่นก็แล้วเออเฮ็ดนั่นลัดตัวเนาะอยู่ผมนี่แหละ
เออลาได้ลาได้ นี่ละตัวลูกเขาเมืองไทยมันเขาว่าไหน
ไปแล้วเว้ย
ในก็กำตีให้กับกันหัน
อ้าวก็คือคือนี่คือ
นี่
ฮะ มาวันโอ มาวัน เอากินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
เขาว่านะว่าก็มาเอาวันเลย
เ
มีคนกินเขาว่านะว่าก็มาเอาวันเลย
ก็เนี่ยเขา
อะไรค่ะ
เป็นเจ้าเจ้า
มีเงินจ่ายเอา
จ้างหูหนุกทักวันที่วันจ้องเลยครับ
โอ้นั่นใครจะประกางค่ะนั่นประกางนั่น ประกางผมไม่บอกเขาประกางมาเป็นผู้เราครั้ง
พี่จะต้องคิดทับเปียก็เนี่ย แล้ว มีเอาน้ำมันอาบุ
ชนรับปั้น
ชื่อชง กินปียาหิมาป้องมามือมามือ มือ
หมดล่วง
หมดตัวไพ่แต่ที่เราต้องซึ่งหน้าจับกับตัวไพ่นอนไล่อะพวก
บ่ร้อยบ่ดอกไผ่เป็นเลย
เออหมดตัวไพ่
เจ็บป่วย
ปลาโลว่าไอ้ไหนก็โลไล่ว่า
เฮือค่ะพี่น้องเขา พี่น้องคนสายเขาเขาค่ะเฮือค่ะ อ๋อโลไอ้น้องเฮือก็เขาเอ้ เขาว่าเฮือในที่เลยอ่ะ
我上面来找你盖我们个，
ฮะ
我上面来找你盖，就我来找你来。
อะโลแน่ละตัวแน่ๆละเฮอหันกำเดียวแน่มันตุ้ยมาเลียวนั่นน่ะ
ลูกในเมืองไทยมันต้อยเกาว่ะ
อะโลตุ้ยน่ะตุ้ยมากกันได้หมดอ่ะ
เคยกินอยู่ที่ช่องอ่ะ
ฮะ <laughs> บางทีเขาไล่นี่ก็ ในหนาวเลยนี่บอกว่าใครหันก้น <coughs> รถก้นเลี้ยวมีตั้งไหนหลายๆคันนี้นะ นี่ก้นรถก้นเลี้ยวหลายๆคันน่ะ นี่นี่นี่เฮ้ย ปล่อยวางนี่เลย
อย่าอย่าพี่มาเขาในการที่
อย่าปะเกียง
ว่ารถคนเดียวเลยเมื่อคนมีผมหมดได้ฉัดเขาได้ได้หรอ
อัลโหลไอ้นี่จะไล่ล่ะฉะนั้น นี่นางคำเลี้ยงเขาก็มาด้วยกันนะน่ะ เออ อาค่ะอยู่ปังหลวงด้วยล่ะอ่ะ โอ้ยแน่ๆเถียงกันนะแต่ พี่น้องเขาเคยหู นี่นี่นี่เป็นสายควันพุงมันสายจ้อมมันสายในคันนี่ ใต้สายเนี่ย ก้อยกาบ่มัดเพื่องไหนมัดหยาบอีกค่ะนั่นนี่นั่น ปกส้วมมา <laughs> อ๋อบ่ปกส้วมในบนวันในข้าเนาะ อ๋อแล้ว
ผมไม่โดนได้มันจะปั๊มก็หัว
น่าสวมนี่มีเขาแล้วนะ เฮ้ยผุยน้ำมานี่นะนะทั้งหมด <laughs> ส่งมาเมืองไทยบ่นะนายเมืองเขบ่นะ พี่น้องเพิ่มมีทั้งหลายก็ต้วยกันได้ละ หน่วยคำพองคำพองได้อยู่หลายอ่ะที่นั่นน่ะ
มีคนจกยำ
ลูกกูเมียก็เอ้
หน้าต่างหัว เขาจับยกกาวกันเงินมันนะผมมาจำเงินก็ตาเลือดกำไหนมัน อย่าหรือเอาเจ้าตองยิน มันไม่ไม่เก่งมันขา
เอาเอาก้นแห้งอะไร ก้นแห้ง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  กูสกูสกูสกูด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 
ยุก
เห็นแล้ว เอาโลชกตีในใจฮะเนี่ย ชกตีในใจเขาเนี่ย ชกตีนก็ไว้เหรอ ตบเพิ่งขาก็แม่ตบเพิ่งขาก็แม่ อ๋อนะครับ
หาวัวมาขี่ก็นั่งกอบแดดนั่งจ้ะ